ฉีกแล้วบีบแล้วก็ทิ้งลงไปเลยครับ เม็ดเอาออกนะครับ นะครับ
ให้เพิ่ม texture ตรงนี้นะคะ ถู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 ค่ะ
เห็นไหม อันนี้ไง อันนี้ไง อันนี้กินได้ไหม
คือก็อร่อยนะ แต่ว่าก็เริ่มเบื่อแล้วนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนเนี่ยต้องเป็นเหมือนเซน คือเวลาที่เราเห็นของเซลล์อะไรเงี้ย อย่างในซูเปอร์ มีโยเกิร์ตเยอะๆ มีหลายรสซื้อมาเหมามาเยอะมากเลยค่ะ ทีนี้โยเกิร์ตเต็มตู้เลย ปัญหามาแล้วนะคะ วันนี้เราจะพลิกฟื้นคืนชีวิตให้กับโยเกิร์ตเหล่านี้นะคะ ให้กลายเป็นเมนูอะไรที่เซนก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นอยากให้ทุกคนติดตามกันก่อนเลยนะคะ FlexKitchenHacked ค่ะ ผ่านทางทุกช่องทางออนไลน์ของ Flex หนึ่งศูนย์สี่จุดห้า นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ แค่ search FlexConnect นะคะ ทุกช่องทางออนไลน์ย้ำนะคะ FlexConnect นะคะ ก็มาเจอกันได้ในรายการนี้ที่จะเนรมิตให้เนี่ยอย่างโยเกิร์ตอะอยู่ในตู้เย็นอยู่แล้วนะคะ ทานยังไงก็ไม่หมดให้ทานทุกวันมันก็เบื่อใช่ไหมคะ วันนี้เซนก็ทำคนเดียวไม่ได้ค่ะ ต้องเชิญเชฟแอนดี้นะคะ มาอยู่กับพวกเราใน FlexKitchenHacked
สวัสดีครับ
เย้
สวัสดีครับ อาจจะเกินเบอร์
เซนตื่นเต้น คือตอนแรกเห็นไหม คือไม่รู้ว่าเชฟเห็นเซนหรือเปล่า แต่ว่าตอนแรกๆ คือเวลาเซนอยู่คนเดียวอะเซนจะแบบจะอยู่ในเลเวลที่เบื่อตัวเองอะคล้ายๆกับเบื่อโยเกิร์ตที่มันแบบอยู่ในตู้เย็นเยอะมาก
อันนี้ท่าทางนะของรถเนี่ยซื้อมาเยอะใช่ไหม
ถูกค่ะ เชฟขาทำอะไรกับโยเกิร์ตดีคะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันเรื่องโยเกิร์ตก่อนวันนี้สาวๆเนี่ยทุกคนเนี่ยทานยังไงให้ให้ทุกอย่างมัน natural ที่สุด
อืม
รู้สึกว่าน้ำตาลน้อย รู้สึกว่า healthy นะครับ วันนี้ทำอะไรรู้ไหม
อืม <laughs> รู้คงไม่มีเชฟหรอกค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาทำไอติมกัน
ไอติมหรอ
อ่าเป็นโยเกิร์ตเป็นไอศครีมโยเกิร์ตซึ่งซึ่งซึ่งเราสามารถเก็บได้เพราะเราแช่ช่อง
อ่า
freeze ได้ใช่ไหม
เซนไม่เคยคิดมาก่อนว่าเซนจะทำไอศครีมได้
อ่า อ่ะงั้นเดี๋ยวลองทำเลยครับ
ค่ะ
เปิดเลยครับโยเกิร์ต
เปิดเลยนะคะ
เปิดเลยครับ เปิดเลยครับ
นี่ค่ะ เป็นการเปิดที่เก๋ไหมคะเชฟ
ครับเก๋ครับ
นี่คือความชำนาญของเซนได้อย่างนี้นะคะ
อ่าเปิดวางไว้ตรงนี้ก็ได้ โอเค อ่าเทเลยเนาะ แล้วก็
อ๋อโอเค
เทเข้านะครับ
อ๋อ เราเอาผสมกันแบบหลายๆรสได้เลยเหรอคะเชฟ
ได้เลยครับ
อ๋อโอเค เชฟเชฟเคยทำใช่ไหมคะ
อ่า ไม่เคยนะครับ
เคยทำไหม
อันนี้ครั้งแรกนะครับ
โอ้ยเออ
นะครับ นะครับ อันนี้โยเกิร์ตที่มีรสชาติเนี่ย เราก็จะมีรสชาติเข้ามาอยู่แล้ว ไม่ต้องผสมอย่างอื่นครับ แต่ว่าถ้าโยเกิร์ตอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าโยเกิร์ตที่ไม่มีรสชาตินะครับ
เชฟพอบอกพอเลยนะคะ
อ๋อ ได้อีกนิดนึงอีกนิดนึงไปไปพอพออ่าโอเค
ได้นิดนึงอ่าอ่าพอ
เสร็จปุ๊บคนครับคน นะลองลองลองชิมไหมเอาช้อนช้อนมาช้อนใหม่นะอ่าอ่าอ่า
อันนี้อันใหม่นะคะ อันนี้เสร็จแล้วเหรอคะ
ยังยังให้ชิมก่อนอ่ะ
อันนี้คือผสมเนาะรวมๆหลายๆรส
ชิมดู อ่ารวมๆเป็นไง อ่ะก็จะเป็นโยเกิร์ตเนาะก็จะเป็นโยเกิร์ตแต่ว่าถ้าวันนี้เราบอกว่าเราใช้
เฮ้ย เราได้อีกรสหนึ่งจริงก็ได้อีกรสแล้วนะ
อ่ะแล้วเราใช้โยเกิร์ตที่บอกว่าไม่มีรสชาติเลย
ค่ะ
นะครับเราบอกเราเราไม่อยากเพิ่มน้ำตาลแล้วเราใช้น้ำผึ้ง นะครับน้ำผึ้งเนี่ยหาได้อ่าน้ำผึ้งป่าน้ำผึ้งไหนอ่าใครทานน้ำผึ้งก็เข้าได้นะครับผม
อืมเซนชอบน้ำผึ้ง เฮ้
อันนี้มันคือหวานธรรมชาตินะครับอยากได้น้ำผึ้งแบบไหน
อืม อืม
หวานขนาดไหนก็ใส่น้ำผึ้งไปตามนั้นเพราะฉะนั้นไม่มีน้ำตาลสิ้นทุกอย่างธรรมชาติหมดนะครับ
อีกชิมอีกหน่อยไหมคะ
ได้อ่ะนิดหนึ่งเนาะนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
นิดนิดนึง
ครับ
เดี๋ยวเก็บไว้กินตอนกินไอติม
นิดหนึ่งอ่ะนะครับอ่าถ้าชอบน้ำผึ้งเยอะเอาน้ำผึ้งอีกไหมมันก็จะหอมน้ำผึ้งอีก
ชอบ แต่ว่าตอนนี้ก็คือมีกลิ่นน้ำผึ้งแบบ
ครับ
หอมเลยอะ
ครับใช่ไหมเราก็ใส่น้ำผึ้งอีกอันนี้เป็นการทำไอติมแบบง่ายๆเลยนะครับอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
อยู่ดีๆก็ให้เยอะ <laughs> โอ้ my god ไม่อิ่ม
ไงบ้างอ่ะ refreshing ไหมเสร็จปุ๊บวันนี้เราบอกว่าเดี๋ยวเราเราบอกว่าอยากจะเพิ่มอะไรขึ้นไปอีกอ่ะส้ม
อืม สดชื่น แอปเปิล
แอปเปิลนะครับ mango
อืมมะม่วง
มะม่วง นะครับกราโนล่า
yellow
ไม่ใช่ yellow yellow เหลือง
อืม
อ่า
เล่นไปต่อไม่เป็นแล้วอะคือหัวมัน ตอนนี้คือหัวหัวโยเกิร์ตโยเกิร์ตโยเกิร์ตเข้าใจปะ
ครับอย่างแรกเคยอยากให้ใส่ส้มนะครับเอาส้มมือหยิบเลยครับส้มบีบเลยครับบีบแล้วบีบลงไปเลยครับฉีกแล้วบีบแล้วทิ้งส้มลงฉีกฉีกออกกินครับบีบแล้วทิ้งลงไปเลยครับอันนี้ด้วยนะครับฉีกแล้วบีบแล้วก็ทิ้งลงไปเลยครับเม็ดเอาออกนะครับไม่ใส่เม็ดนะครับ
ได้ค่ะ เจฟจะกินไหมจานเนี้ยจะกินไหมอืม ไม่เพิ่ม texture ตรงนี้นะคะโอเค
อ่าจริงๆแล้วผลไม้เนี่ยครับทำไมผมบอกว่าต้องเป็นส้มนะครับเพราะว่าเหมือนกันส้มชอบมีลดราคานะครับผม
ใช่
แล้วครับแล้วเราก็จะซื้อส้มไว้ในตู้เย็นเยอะมากใช่เก็บจนเน่านะครับเพราะฉะนั้น
เก็บจนเน่า ตู้เย็นดีแค่ไหนก็เน่า
ใช่ครับเพราะฉะนั้นอ่าส้มเนี่ยครับเวลาเขาสุกมากๆหน่อยมากๆความหวานเขาจะเพิ่มพิเศษใช่ไหมครับ
อุ้ยเชฟเม็ดส้มหล่น
อืม
น่าจะมีสักเม็ดหนึ่งใครที่เป็นผู้โชคคือความสนุกความสนุก
อ่าได้ไม่เป็นไร อืมเนี่ยเราก็คนไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะคนคนคนอ่ะชิมอีกทีหนึ่งไหม
ได้ค่ะพร้อมค่ะ อืมมีเนื้อส้มด้วย เราจะได้แบบเผาพี่เผาพี่
อ่ะชิมอีกนิดหนึ่งอ่ะ อืมเนี่ยได้ไหมได้ไหม
อร่อยนะ
เราก็จะหาภาชนะเนาะอะไรก็ได้ที่เนี่ยใช่ไหมเทเข้าภาชนะแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น
ค่ะ เท่านี้เลยเหรอคะ
แค่นี้เลยครับแช่ต้องฟรีซนะครับแช่ช่องฟรีซนะครับ
เฮ้ยแล้วยังแล้วมันจะออกมาเป็นเนื้อยังไงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับแช่ช่องฟรีซหนึ่งคืนเดี๋ยวเราจะ fast forward กันไปดูว่าหนึ่งคืนแล้วเป็นยังไงอ่ะอันนี้หลบไปก่อน
นี่คือผ่านไปแล้วหนึ่งคืนนะคะเรากลับมาใส่ชุดเดิมเพื่อความ
ครับผม
continue อ่ะเชฟค่ะเซนพร้อมทานแล้วค่ะ
อ่ะ ครับอันนี้ก็คือหนึ่งคืนแล้วตะกี้ที่ถ่ายใส่ภาชนะนะครับก็คือมาเสร็จปุ๊บเขาก็จะแข็งนะเป็นไอติมอ่าง่ายๆเลยเราเราจะแต่งจานก่อนนะครับการแต่งจานคือตาม
ค่ะ
fine dining เนี่ยเวลาเขาควรเอาไอติมอ่ะเขาจะวางคุกกี้
ค่ะ อ่ะ
crumble ไว้ตรงตรงตูดใช่ไหมเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อให้เวลาถือไอติมมันไม่ไหลไปไหลมาไง
ใช่ใช่ใช่ อ๋อมีฐานมีฐาน
ลองไหมอ่าเราก็วันนี้เราจะ อ่าเราจะ crumble แต่ว่าการ crumble อย่างนี้มันคืออันนี้มันคืออะไรครับกราโนล่ามันคือ breakfast อ่ะ
อืม โอเค
นะครับมันคือ breakfast นะที่ปกติแล้วก
นี่คือเวทีของไอศกรีมิเซน
นโยเกิร์ตเราจะใส่กราโนล่าใช่ไหมอ่าไว้ตรงไหนก็ได้ไว้เลยไว้ตรงไหนก็ได้ไว้แล้วก็แล้วก็เอาช้อนเขี่ยกันให้เขาเข้าเป็นภูเขา
อืม เรา
ใช่ไหมก่อนที่เป็นเวทีเราต้องเขี่ยให้เขาขึ้นมาพูนๆก่อนเพราะว่าเวลาเราวางอ่ะ
หลังจากที่เชฟบอกว่าวางยังไงก็ได้วางยังไงก็ได้
เป็นหลุมลงไป ไว้ตรงไหนก็ได้ไว้เลยไว้ตรงไหนก็ได้ไว้เลย
เฮ้ยมันคือเหมือนไอติมแบบเราทำได้ด้วยเหรอแบบเนี้ยนี่คือเราหนึ่งคืนเหรอคะอันนี้เชฟขูด
แล้วผมก็จะ ได้
ให้เซนดูเลขหรือไง
ไม่ครับ ผมผมใช่ครับก็ขูดแล้วเลขออกหรือยัง
อันนี้คือเทคนิคเหรอคะ
เอ่อคือเวลาถูอะครับ
ให้มันให้มัน
มันร้อนใช่ไหมครับแล้วมันก็จะหลุดครับเห็นไหม
อ๋ออุณหภูมิจากมือเรา อ้า
มันก็จะหลุดมันก็จะหลุดลงมานะครับอ่ะ
ขอลองทำดูบ้างสิคะ
อ่ะ ลองครับอ่ะใส่น้ำก่อนเนาะ
เอาเลยนะคะ
ใช่ครับปื๊ดอ่ะมาแล้วก็ม้วนอย่างนี้ม้วนอย่างนี้เห็นไหมดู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 
ดูดูดู
นี่ม้วนอย่างนี้เห็นไหม
จริงๆมันคืองานศิลปะไม่มีผิดถูกเนาะ
อ่า ใช่ไหมครับไม่มีผิดถูกครับ
แต่เซนอยากถูไม่มีอะไรหรอกถูเลยนะคะ
ให้ ให้ให้ให้ความร้อนอ่ะ
แล้วเราต้องต้องสวดสวดอะไรไหมคะ
ให้ถูประมาณเหมือนเจนนี่อ่าได้นะครับว่าตามได้เลยครับอัปปะลาเฮ
โอ
โอม
มนะโม
สปอนเซอร์จงเข้าอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ
โอ้ ย ขอให้คนกด subscribe Flex Kitchen Hack นะง่ายมาก
ครับ
search FlexConnect นะคะในช่องทางออนไลน์
ครับถ้าถูเนี่ยนะเอา
เขาก็ให้เราอธิษฐานนานดีเนาะไม่หลุดซะดี
ใช่เอาเอา
อ๋อ
เอาเอานี้ถูตรงนี้มันไม่ร้อนไงใช่ไหมเออ
อ๋อโอเค ไม่รู้เรื่องซะแล้วอ๋ออ๋อ
เนี่ยถูใช่
อ่าอ่าอ่าโอเค
ถู
ถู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 ค่ะ
เห็นไหม
เฮ้ย
เห็นเห็นไหม
เฮ้ย
เห็นไหมอ่า
เชฟเซนว่าของเซนสวยกว่าเชฟนะพูดเลย
ใช่ไหมครับเสร็จปุ๊บเนี่ย
ดูดี
ผมก็อยากจะ
สมาธิเงียบเลย
ใช่ไหมเพิ่งทำครั้งแรก อ่าเทคนิคนะครับในการปอกแอปเปิลแล้วไม่ให้ดำนะครับแช่ vinegar
ค่ะ อ๋อน้ำส้มสายช
ครับอ่าใช่
ู
แล้วอันนี้ผมปอกไม่ให้ไม่ให้ไม่ไม่ได้ปอกเปลือกนะครับเพราะว่าอ่า
จะได้มีสีเนาะ
จะได้มีสีใช่
เอ้ยดีค่ะแล้วก็เราจะได้แบบประโยชน์จากเปลือกของเขาด้วยเนาะ
ใช่ครับผม ผมบอกว่าสุดท้ายต้องอะไรครับ
กระเทียมเออไม่ใช่กระเทียมเจียวค่ะหอม
หอมจีหอมหอมเจียวอ่าแต่ตะกี้เราบอกว่าทำยังไง
หอมเจียวค่ะ
ขอนิดนึงเนาะ
นิดนึงค่ะได้เลยค่ะ
ขอน้ำผึ้งนะครับ
น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งที่เป็นอาราโมดนิดนึงเนาะ
อืม
อ่า
เดี๋ยวเราจะมีช่วงที่เชฟโปรย ฉันจะถ่ายสตอรี่นะคะอ้าวเห็นหน้าตัวเองเฉยตกใจนะ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ
หอมเจียวหอมเจียวค่ะเชฟ
ที่ขาดไม่ได้นะครับผมจริงๆชอบมากเลยการโรยหอมเจียว นะแต่นี่คือ breakfast อันหนึ่งแล้วจานนี้จะสวยนะครับอ่ะถ่ายถ่ายจานนี้ถ่ายจานนี้สวย
ดูดีมาก
ใช่ไหมเนี่ยเป็นวิธีการทำไอติมง่ายๆไหมจากโยเกิร์ตที่เหลือแล้วใช่แล้วโยเกิร์ตเนี้ยเสร็จปุ๊บทำไงต่อครับเอาเข้าช่อง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเหรอ เก็บ
freeze ต่อ
อ่าเก็บเก็บไว้กินได้ยืดอายุเขา
ใช่ไหมครับเอาเอา Saran Wrap ครับฟิล์มครอบนะครับแล้วก็อยู่ได้เป็นปีครับแล้วถึงตอน
ขอ insert ก่อน
อันนี้ไง อันนี้ไง อันนี้กินได้ไหมชิมได้เลยก็ insert อันนึง ชิมอันนึง
เอากินชิมของจริงๆฉันอยากกินของเชฟ
เหมือนกันแหละเออชิมเลยชิมเลยอันเนี้ย
เหรอคะ
ครับ
กินนะคะ
ชิมเลยชิมเลย
ไอติมมันก็ต้องกินเลยมันจะละลายนะ
ครับ
มันไม่
อ่าชิมเลย กินกับกราโนล่าเนาะกับกราโนล่าใช่มะม่วงใช่ อ่า
หืม
เป็นไงบ้าง ใช่ไหมเนี่ยครับ เป็น breakfast ที่ง่ายๆมาก
เฮ้ย
สุดไหมใช่ แล้วเดี๋ยวลองกินกับมะเขือเทศดู อันนี้จะสุด
ไม่
คือเหมือนกินสลัดนะ แล้วมีโยเกิร์ต แล้วมีกราโนล่า คือทุกอย่างทำง่ายมาก แล้วก็ถ้าถ้าที่บ้านเอ่อท่านผู้ชมทางบ้านนะเพื่อนๆทางบ้านบอกไม่มีอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรนะครับใช้
เฮ้ยอร่อยมากอ่ะ
สนใจอันนี้ก่อนดิเออนิดนึงนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวขายของ เออ
ไม่กำลังงงอร่อยมากหอมเจียวคือดีมาก
อร่อยมาก ดีมากก็บอกแล้วว่าหอมเจียวใส่กับอะไรก็อร่อยนะครับหอมหอมเจียวมันมีมันมีสปอนเซอร์ไหม
อร่อย กำลังคิดเหมือนกันว่าแบบมีแม่หอมเจียวอ่ะ
ต้องเป็นยี่ห้อนี้ เจียวมันจะอร่อยพิเศษ นะครับ
เฮ้ยแต่อร่อยมาก
อ่าครับก็ก็อย่างนี้นะครับ
ต่อค่ะเชฟ
ถ้าไม่มีไม่มีอ่าคอนเทนเนอร์นะครับ ใช้ง่ายๆเลยนะครับ ใส่ที่ที่ไอ้นี่น้ำแข็งอะใส่เป็น cube นะครับแล้วบิดปุ๊บออกมาวางแล้วอย่างเงี้ยจัดก็เป็น cube ไป
สนุกไปอีก
ใช่ทำได้หมดนะครับจะกิน
ทำไมวันนี้เราไม่ทำอย่างนั้นนะคะ
วันนี้อย่างนี้ไงมัน cube มันยังไม่มีสปอนเซอร์ ก็สปอนเซอร์ cube ต่อไปเข้าเราก็ทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ
เอาจริงๆตอนนี้เราเริ่มน่าสงสารเหมือนกันนะคะเชฟ
ใช่ไหม
จริงๆก็ไม่ค่อยสมฐานะเชฟสักเท่าไหร่ จะเอาทุกอย่างเลยเหรอคะ
ใช่ครับชั่วโมงนี้นะ
แต่อร่อยมากเชฟพูดจริงขอขอขัดนิดนึงฉันชอบมากที่เอาแอปเปิลเนี่ยไปแช่กับ
อร่อยไหมครับ ใช่ มันมีความเปรี้ยวของ
น้ำส้มสายชูอ่ะ
vinegar นิดนึง
ดีมากมีเปรี้ยวมีหวานมี texture ครบมากแล้วหอมเจียวคือดีมาก
นะครับใช่ ครบรสนะครับ ใช่ และอีกอย่างหนึ่งคือ healthy มากๆนะครับ ไม่มีน้ำตาลเห็นแล้ว เราไม่ได้ใช้น้ำตาลเลยงั้นเราใช้น้ำผึ้งนะครับคือ
จะตื่นมากินก่อนนอนกินได้
ครับ สาย healthy ทานไอติมก็ไม่ต้องรู้สึก guilty นะครับ ก็ยัง healthy อยู่นะใช่ไหม่
เน
อ่า
healthy not guilty
ครับ ครับ
ดีมากแล้วยิ่งทำเองอ่ะ
แล้ว ใช่
อืม
วันนี้เราก็รู้ว่าอ่ะของที่บอกว่าเราเหลือละ เราจะหมดอายุละทำยังไงให้มันอยู่ได้นานแล้วก็ healthy นะครับ
ร้อยทั้งร้อยฉันเชื่อว่าทำตามเชฟแอนดี้ได้แน่นอนเพราะว่าเซนเองก็รู้สึกว่าเอ้ยทำได้ทีมงานคิดว่าทำได้ไหมคะทำได้แน่นอน
ง่าย ง่ายมากครับ
ชอบความมั่นใจนี้อย่าลืมนะคะลองทำกันดูหลังจากนั้นถ่ายรูปแล้วก็อย่าลืมแท็กมาที่
ครับ
FlexConnect ด้วยนะคะและที่สำคัญที่สุดเลยต้องห้ามลืมติดตามนะคะ FlexKitchenHacked นะคะใน อี พี ต่อๆไปส่วน อี พี ก่อนหน้านี้ใครที่ยังไม่ได้ไปดูย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะมีทริคเยอะมากติดตามกันได้เลย FlexKitchenHacked นะคะผ่านทุกช่องทางออนไลน์ของ Flex หนึ่งศูนย์สี่จุดห้า นะคะง่ายๆเลยแค่ search FlexConnect นะคะวันนี้ขอบคุณเชฟแอนดี้มากๆเลยนะคะขอบคุณสถานที่ถ่ายทำของเราด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
Table สามสิบแปด เจอกัน อี พี หน้าจะเป็นเมนูอะไรทำมาจากอะไรบ้างตื่นเต้นอีกแล้วว่า
ใช่ไหม เดี๋ยวเรา
อืม
ไปเจอกัน อี พี หน้านะครับ
<laughs> ค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ขอขอบคุณเจเล็กขายดีซีฟู้ดค่ะสามารถติดตามโปรโมชั่นและวัตถุดิบสดใหม่ให้มากกว่าได้ที่เจเล็กขายดีซีฟู้ดค่ะ